อยากเปิดบัญชีหุ้นคุณเน็ต
ครับ
เปิดที่ไหนดี
อ่าก็วันนี้คุณแพทจะมาแนะนำใช่ไหม
อ่า
นะครับว่าเปิดบัญชีหุ้นที่ไหนดี ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าคลิปนี้มาจากที่ไหน
มันแน่นอนว่าที่ที่ดีที่สุดที่เปิดเปิดบัญชีหุ้นเนี่ยก็ต้องเป็นหลักทรัพย์บัวหลวง
ถูกต้อง
เราข้อดีมาให้ห้าข้อว่าทำไมต้องเปิดที่บัวหลวงนะครับ
ใช่นะครับ อันนี้ก็จะถือว่าเป็นคลิปสาระดีๆมาบอกท่านผู้ชม
ครับ
อันดับแรกเลยนะครับหลักทรัพย์บัวหลวงนี่เน้นอยู่สองเรื่อง
อืม
เรื่องแรกนี่คือเรื่องนวัตกรรมการลงทุน
อืม
นะครับ ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเต็มไปหมด เน้นให้ลูกค้าเนี่ยศึกษาข้อมูลได้เต็มที่
คือเรามีเครื่องมือที่ อ่าที่อื่นอาจจะไม่มี
อ่าก็มีเจ๋งๆเราเยอะ
อ่าอ่าแน่นอนแน่นอน
นะครับ อันดับที่สองคือเรื่องความรู้อันนี้สำคัญ
ครับ
นะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดใครไปติดตามคลิปเก่าๆของพวกเราเนี่ย
คอร์สออนไลน์เรามีเยอะแยะทริปอะไรต่างๆการลงทุนนะครับ
คอร์สออนไลน์ ใช่ อ่าพวกนี้ก็จะบอกว่าอย่างเช่นช่วงนี้เกิดวิกฤตใช่ไหม
อืม
มาหาหุ้นดีๆ ลงทุนระยะยาวดีไหม
อ่า
บวกกับเครื่องไม้เครื่องมือที่มีช่วยคุณได้
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มกันเลยคุณแพท
อ่ะข้อดีข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ถามว่าทำไมควรเปิดบัญชีกับบัวหลวง
ครับ
นะครับข้อที่หนึ่งก็เพราะว่าบริษัทเรามั่นคงนะ
อ๋อมั่นคงขนาดไหน
โอ้โห เป็นลูกของธนาคารกรุงเทพอ่ะ
อ่า
เออคือมั่นคง
อยู่มาอย่างยาวนาน
แน่นอนนะครับเฮ้ยเราไม่โจมตีใครนะ
อ่า อืม
แต่ว่าเงินคุณน่ะเวลาคุณจะมาซื้อหุ้นคุณจะมาให้คนดูแลมันต้องปลอดภัย
ถูกต้อง
คุณต้องแน่ใจว่าบริษัทนี้ไม่เจ๊งอยู่กับเราได้อ่ะถูกป่ะเออ
มั่นใจใช่ไหม นะครับเพราะฉะนั้นก็ก่อนอื่นนะครับหลักทรัพย์บัวหลวงอยู่ภายใต้ธนาคารกรุงเทพถือหุ้นเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ก็ง่ายๆถือว่าเป็นแม่เรานั่นเอง
ครับ
นะครับ แล้วก็เราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีเงินทุนจดทะเบียนเนี่ย สองพัน กว่าล้าน
อืม
ค่อนข้างเยอะนะ ในกลุ่มของโบรกเกอร์ด้วยกันนะครับ แล้วก็เรื่อง ทริส Rating เอาเงินมาฝากหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยก็ต้องถามว่ามันมั่นคงไหมปลอดภัยไหมคุณแพท
ปลอดภัยไหม เออ คือปลอดภัยแน่นอน
อืม
อ่าแล้วข้อดีกันเลยป่ะ
ครับ
ดอกเบี้ยเราสูงกว่าธนาคารด้วย <laughs> คือปลอดภัยเท่ากันแต่ดอกเบี้ยสูงกว่า
ครับ อืม
คืออย่างเราโอนเงินเข้ามาเนี่ยจะซื้อหุ้นเนี่ยยังไม่ทันซื้อหุ้นนะ
ใช่
คุณก็ได้ดอกเบี้ยมากกว่าเงินฝากธนาคารด้วยนะ
ก็คือแค่โอนจากบัญชีธนาคารมาอยู่บัญชีหุ้น
อืม
ได้ดอกเบี้ยแล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้วได้สูงกว่าเงินฝากธนาคารอีก
โอ้ อ่ะก็ณปัจจุบันนะครับ เราให้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
นะครับ แล้วก็แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยปรับตัวลงไปเรื่อยๆเนาะในธนาคารนะครับ
อืม ดังนั้นอย่างแรกมั่นคง
มั่นคง
นะครับ
นะครับ แล้วก็อันดับที่สอง
ข้อที่สองข้อที่สองนะ
จะซื้ออะไรดีคุณแพท
โอ้ยอย่างนี้คือเรามีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างเยอะมากนะครับอย่างวันนี้เรามีหุ้นต่างประเทศด้วยซ้ำ
อืม ใช่
นะครับใครที่ลงทุนเนี่ยมีทุกรูปแบบไง
อืม
ตั้งแต่คนที่เป็นมือใหม่เราอาจจะลงทุนใน อี ที เอฟ อย่างของเราก็มีการดูแลหรือว่าใครอยากจะออมแบบ
ครับ
ดี ซี เอ รายเดือนแบบตัดอัตโนมัติเรามีหมด
อืม
ถูกไหมคือผลิตภัณฑ์เราพูดง่ายๆว่า น่าจะครอบคลุมมากที่สุดแล้วนะ
ใช่
นะครับ
นะครับ แต่ที่ผมชอบนะก็คือตัวที่บอกว่าเวลาคุณซื้อหุ้นซื้อเขาเรียกว่าลงทุนแล้วกัน
อืม
จะในประเทศจะต่างประเทศจะกองทุนรวม
อืมอืม
จะ global ต่างซื้อหุ้น Google เลยในต่างประเทศเนี่ยเรามีตัวนี้มาให้นะครับ ก็คือตัวจัดพอร์ตมาให้ด้วย
อืม
อ่าก็คือรวบรวมทั้งหมดมาให้เลยว่า asset ที่คุณอยู่กับเราเนี่ยมันเป็นยังไงในหน้าเดียวนะ
อ๋อบางทีเวลาเราไปซื้อกองทุนจาก
ลงทุนหลาย ๆ ที่
จากธนาคารมีเราก็ได้เป็น book เป็นเล่ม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 
ถูกต้อง
ดูไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างแต่ที่นี่มี
ถูกใช่
portfolio รวม
รวมทุก asset ที่อยู่บนนี้เลย
แล้วสรุปให้เลย
สรุปให้เลยเป็นทุกวัน
มีกองทุนที่นี่มีอันนี้อันนี้อันนี้ทั้งหมด
ใช่
โอ้โห
นะครับ เอาอย่างตราสารหนี้อ่ะคุณแพทจะไปหาที่ไหนได้ใช่ไหม
ใช่
ราคานะครับ อันดับที่สามนะครับ ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือให้ครบนะครับ ตั้งแต่เราเรียงออกมาเป็นตั้งแต่ pre trade
อืม
ก็คือมีกราฟให้ดู มีคลาสให้เรียนนะครับ สอนการใช้งานก่อน
แต่เขาบอกเครื่องมือเราเราคืออะไรสตรีมมิ่งเหรอสตรีมมิ่งทุกโบก็มีแต่ที่เรามีแหละเรามีครอบคลุมมากกว่าถูกไหมไม่ว่าจะเป็นการหาเรื่อง
ถูกต้อง
fundamental การดูเทคนิคกราฟต่างๆนะครับหรือล่าสุดนี่บนเครื่องมือ
ใช่ นี่นี่นี่
Trade Master โอ้โห
ก็ในช่องของเมนูเทรดไง เราก็พัฒนาตัว
เออ
Trade Master ขึ้นมานะครับ ผมเชื่อว่าเครื่องไม้เครื่องมือนี้ที่ไหนก็ไม่มีนะ
แน่นอน
ทำเองไง
Stop Loss อัตโนมัติอะ
ใช่
Let Profit รันหุ้นได้ด้วยนะครับ
อืม นะครับ หรือจะไปลงแบบ ดี ซี เอ ใช่ไหมคุณแพท
อืม
ลงทุนตัวกองทุนระยะยาวไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นถึงอีกหนึ่งนวัตกรรมของเราเหมือนกัน ก็คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลย
อืม
ให้ไปตัดเงินเนี่ยเดือนละหมื่น
นี่
ระบบจะเอามาซื้อให้คุณเองแต่
ครับ
ดี ซี เอ ของเราเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าเฉลี่ยซื้อทุกวันให้
เราซับซ้อนกว่าที่อื่นนิดนึง
เราใช้ robot เข้ามาช่วยไง
อ่าถูกต้อง
นะครับแล้วก็มี
นะครับ
post trade นะครับ ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือในการวัดผลของการลงทุนนะครับ เปรียบเทียบให้คุณดูนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ จะฝากเงินถอนเงินทำออนไลน์ได้หมดโดยผ่าน e-service
ครับ
นะครับอ่ะคุณแพทฟังแล้วอยากเปิดทำยังไง
โหง่ายออนไลน์เลยคือถ้าถ้าเป็นก่อนหน้านี้ก่อนโควิดอ่ะผมก็บอกคุณเดินเข้าไปสาขาธนาคารกรุงเทพได้ทุกสาขา
ครับ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ปิด
แต่ตอนนี้เขาปิดเนาะ <laughs> เราออนไลน์เลย
ครับ
เร็วกว่าสะดวกกว่าเข้าที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัวหลวง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ครับผม เพราะฉะนั้นเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีหน้าจอให้กรอกข้อมูล
นะครับ อืม
นะครับ พอกรอกข้อมูลไปเรื่อยๆก็จะเป็นฟอร์มเปิดบัญชีธรรมดา
ครับ
นะครับ จนมาถึงหน้าสุดท้ายนะครับ ต้องอัปโหลดรูปภาพ
อืม
อ่า ก็จะมีรูปหนึ่งก็คือเซลฟี่ตัวเอง
อืม
เพราะว่าเราต้องรู้ว่าคุณเนี่ยอยากเปิดบัญชีจริงหรือเปล่า มีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปบัตรประชาชน
อืม
นะครับ แล้วก็อัปโหลด book bank ที่คุณเนี่ยจะผูกกับบัญชีหุ้น
ซึ่งบัญชีนี้จะเป็นบัญชีรับเงินปันผลที่หุ้นที่เราซื้อถูกไหม
ถูกต้อง รับเงินปันผลตัดเงินชำระราคา
อ่า
หรือจะโอนเงินเข้าบัญชีหุ้น ก็ใช้บัญชีนี้เป็นหลักนะครับทำแค่นี้เท่านั้นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็กดไปยืนยันข้อมูล
คือตอนนี้สามารถทำออนไลน์ได้เลยนะ
ทำอะไรได้เลย
ใครฟังอยู่อยากเปิดบัญชีคุณออนไลน์เลยนะ
ถูกต้อง
เออ
นะครับ ถ้ากรอกวันนี้เสร็จเรียบร้อยเนี่ย วันทำการถัดไปจะมีคนยืนยันข้อมูลให้และก็เปิดได้เพื่อได้ username ในวันถัดไป
เพื่อความปลอดภัยไงก็บอกแล้วเรามีความมั่นคง
ใช่ ต้องตรวจสอบข้อมูลหน่อย
อ่าแน่นอนแน่นอน
นะครับ อ่ะ แล้วก็เปิดเรียบร้อยแล้วจะได้ username กับ password นะครับ
ครับ
ก็จะมีเรื่องสอนก่อน
ขอคราวนี้มาเรียนเรียนฟรีได้
อ่ะเปิดเสร็จใช่เปิดเสร็จปุ๊บจะมีอีเมลไป
ในเวิร์กช็อป
เอส เอ็ม เอส ไป ต้องสอนให้คุณเรียนเขาเรียกว่าลงทุนเป็นก่อน
อืม
สอนอะไรบ้างคุณแพท
โหเรามี journey เนาะตั้งแต่วิธีการซื้อขายหุ้นไปจนเริ่มเรียน
ครับ ครับ
fundamental วิเคราะห์พื้นฐาน
อืม
มาเรียนเรื่องกราฟ
ครับ
นะครับคือพูดง่ายๆคือที่เนี่ยเรามีครบให้กับลูกค้า
ใช่
นะครับ
นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยก็เรียนทางเดียวใช่ไหม
อืม
นะครับ ตอนนี้เขาเรียกว่าเรียนสองทาง
อืม
ก็คือคุณดูไปแชทถามเราเลย
คือตอนนี้เรียนออนไลน์เวิร์กช็อปแล้วก็แชทถามได้ด้วย
แชทถามได้ด้วย
อ่า
อ่ะอย่างที่เราทำกันใช่ไหม
ครับ
แชทกันเยอะ
อ่า
<laughs> ตอบไม่ทันนะครับ แล้วก็นี่เป็นตารางเรียนนะครับ เป็นเวิร์กช็อปออนไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวในยุคนี้ไม่ต้องมาที่สาขาแล้ว
อืม
นะครับ ก็เรียนออนไลน์กับพวกเราเลย คุณแพทก็มีสอนด้วยเนี่ย
เอาแน่นอนใครสนใจก็คือมา
อ่า บอกได้เลยว่าคลาสของคุณแพทนี่เต็มเร็วมาก
เอ้ย
เปิดปุ๊บเต็มปั๊บ <laughs> เพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดนะครับสำหรับลูกค้าของหลักทรัพย์บัวหลวงเท่านั้นนะ ต้องเปิดบัญชีนะครับ
อ่า
ถึงจะได้เรียนนะครับ มีค่าใช้จ่ายไหมคุณแพทเรียนแบบนี้
ไม่มีครับฟรีหมด
ฟรีหมด
โอ้โหดีไหมล่ะ
อ๋อ
นี่ครบครบห้าข้อเลยนะว่าเปิดกับบัวหลวงเนี่ยดียังไงงั้นฟังอยู่ตอนนี้
ใช่
อย่าลืม
ต้องไหม
ต้องต้องต้องมาเปิดแล้วนะครับ
ต้องมาเปิดแล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับ
อ่า
ก็มีเกี่ยวกับเรื่อง knowledge ด้วยนะครับ มีบทความให้อ่าน อยู่บนหน้า
ครับ
Facebook เรา อยู่บน YouTube ของพวกเรานะครับ ก็ไปติดตามอ่านกันได้นะครับ อยากเปิดแล้วคุณแพททำยังไงได้บ้าง
นี่รายละเอียดข้างบนนี้เลย
อ่า นะครับ
นะครับ
ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัวหลวง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ
อ่าถ้ามีปัญหาโทรมาได้ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 หนึ่ง
หรือถามบน Facebook ของเราก็ได้
ได้
YouTube ได้ไหม
ได้หมดนะ
Twitter ก็ได้นะนะครับ
ครับ
ไปดูหน้าเว็บไซต์ของพวกเรากันนะครับ เมื่อคุณเข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท บัวหลวง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แบบนี้แล้ว จะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องการเปิดบัญชี นี่คุณแพท
กรอกตามไปเรื่อยๆแล้วก็อัพอัพโหลดไอตัวเอกสารเมื่อกี้ใช่ไหมอ่า
กรอกตามไปเรื่อยๆใช่นะครับพอกรอกเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ คุณก็จะได้อีเมลไป หลังจากกรอก step นี้ ไปคลิกลิงก์ในอีเมลนะ กรอกตาม process อัพรูปให้พร้อมนะครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือ ตัวคุณให้พร้อม หน้าผมเพราะต้องใส่เซลฟี่
อืม อืม
<laughs> นะครับ แล้วก็มีบัตรประชาชน แล้วก็จะมีตัว book bank
ครับ
นะครับ เอาไว้ถ่ายแค่นั้นเอง
โอเค
นะครับ แค่นี้ก็ เฮ้ย
ได้บัญชีแล้ว
ไม่ต้องไปสาขาเลยสิ
ไม่ต้องเลยตอนนี้ออนไลน์ได้หมด
ต้องเซ็นต้องเซ็นเอกสารไหม
เฮ้ยตอนนี้สะดวกมาก
ไม่ต้องทำ ไม่ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าไม่ต้องส่งเอกสารเลย
เออคือทุกอย่างตอนนี้ทำออนไลน์ได้เลย
ถูกต้องนะครับ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นวิธีการเปิดบัญชีในยุคของโควิดเนาะ
โอ้เราต้องทำให้เข้ากับสถานการณ์
ใช่
ถูกไหมเออ
นะครับแล้วก็เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว ก็ต้องมาติดตามกันว่าคุณแพทจะมาสอนอะไรในคลิปหน้าใช่ไหม
เอาแน่นอนครับ
นะครับ วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ